พา Plawan มาเที่ยวไร่สตรอเบอรี่ ว้าว
ก่อน
ไหน Plawan สวัสดีครับกันแล้ว เด็กเพิ่งตื่น ว้าว ไปดูข้างในปะ ไหน
อีก
เวลิโก้ไป ไปเดินเดินไปดูไร่สตรอเบอรี่เดินเข้าไปข้างใน
พี่เข้าไปในสวนแล้ว ถ้าฟังเขาเข้าไปในสวนแล้ว
ประมาณนั้นนี่ครับ ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน
ว้าวพี่
ประมาณมาเร็ว นี่ไงนี่ไงหวานใช่ไหมเนี่ย อันนี้ลูกเล็กอยู่ <laughs> เฮ้ยดึงเลยเหรอ ยัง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 
โลน้ำ
มันโดนน้ำเหรอ
ใช่
อ๋อ โน่นไปหาพี่ฮบไปหาพี่ฮบเร็วๆวิ่ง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 
ชอบข้างเอียงอ่ะ
อะไรนะ
ชอบเล่นแรงอ่ะ
อ๋อไปเล่นไปเล่นกับพี่ฮบไปไปขี่ชิงช้ากับพี่ฮบไป เก็บสตรอเบอรี่เหรอ ว้าว
เหมือนดาฟัง
ไปเดินมาแล้ว มา
ดำเสือดำอ่ะ
มาตรงนี้ครับ
เสือดำ
เปิดแล้ว
มีเจียงเหรียญไหม
อะไรนะครับ
มีเจียงเหรียญ แต่ไอ้เจอแต่นี่
ไม่ใช่สตรอเบอรี่ อ่ะ มีไหม ไม่มี ไหน Plawan มีสตรอเบอรี่ไหม อันอันนี้มันอ่ะ Plawan อันนี้มัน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 ไม่สุกเลย
ไม่ต้องเด็ดอย่างนั้นเวลาเขาเด็ดเขาเด็ดขั้วนู่น
ไปแม่พาเก็บไป แม่ แม่พาเก็บหน่อยครับ
นี่ลูกโตอยู่
อืม แม่แม่
ยังอันนี้ไม่อันนี้ไม่เอาลูกอันนี้ไม่สวย
นี่เราถอยหลังไปทำไมล่ะ
ไปแม่พาเก็บหน่อยครับ
ฟัง เดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดินมาก่อนเดินมาก่อนแม่ให้เก็บอยู่ นี่นี่ลูกนี้ลูกนี้สวยอยู่เห็นไหม
นี่นี่นี่เอา Plawan เก็บแล้วให้ Plawan เก็บเออ
โอเค อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ไม่เอาไม่เอา มันยังไม่สุก
เก็บเก็บสีแดงๆครับ แดงไหม นี่นี่นี่
ไม่ไม่สวยไม่สวยไม่ตัว
ไม่ส ว้าวนี่นี่ Plawan Plawan
เออเออ พอแล้วลูกพอแล้วอันนี้
Plawan นี่ไงลูก
อ๋อ
แม่แม่
ไหน อันนี้มันช้ำนะหนูจะเอาอ่ะ
นี่ ว้าว
เออ ยังไงเนี่ยเห็นมัน
อ่ะอย่าเพิ่งกินครับ
อย่าเพิ่งกิน Plawan เขาไม่กินนะต้องไปชั่งก่อน
ต้องต้องไปชั่งน้ำหนักก่อน
พี่ได้พี่ได้
ไหนไหนพี่โฮป
ถ้าเขาจะมาอีกไร่หนึ่ง
อย่าเพิ่งเก็บ
นี่นี่นี่
เนี่ยค่ะทุกคนเห็นลูกนี้
เหยียบ
Plawan นี่นี่นี่ Plawan
ไม่ต้องรีบลูกช้าๆมันหมดแล้ว
ปลาวานครับ เอาลูกหนึ่งโอเคเอาลูกนี้เอาลูกนี้
เอาช้าๆบอกว่าช้าๆมันยังจะรีบอยู่เลยเนี่ยฮะ
อ่ะ อ่ะ
ดินจะเอาไปใส่ทำไมจะ
ว้าว
ใส่ทำไม
มามาแล้วมาแล้วมาแล้ว Plawan Plawan Plawan
อ๋อเห็นลูกแดงๆอันนี้
เอาพี่ฮบพี่ฮบ อ่าใช่ใช่ อ๋อ
ไหนไม่ต้องแย่งกันเยอะแยะลูก
เยอะมากเลยเนาะ
พอได้แล้ว
มาแถวนี้มาแถวนี้
นู่นนู่นเดินลงไปนู่น
ดูดิ
อันนี้มันมันไม่แดงแต่ว่าเก็บข้างหน้าเก็บแดงๆครับ
นี่
ตรงนี้เห็นแล้ว
อย่าเก็บอย่างนั้นทำยังไงแม่บอก
อยู่กับนักกอล์ฟไปเอาก่อนนักกอล์ฟเร็ว
เขายังไม่เห็นสุกๆเลย
นี่
ไปไปเอากับนักกอล์ฟให้นักกอล์ฟใส่ให้ไปแล้ว ว้าวเยอะมากเลย เออ นี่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 ประมาณ
บอกได้เยอะแล้ว
นี่ไง เออ เอา
นี่ เขาเด็ดอย่างนี้
ว้าวไปพอแล้วไปต้นไปต้นใหม่ นี่ไงนี่ไงนี่ไงประวัน
ทุกคนได้เยอะเลยนะป๋อง
ว้าว
นะป๋องทุกคนได้เยอะเลย
ไหนว้าว
Plawan ได้เลย
ประวันได้เยอะไหมครับ
ได้เยอะกัน
โอเคโอเค
ก็ลุงหน่อยอ่ะ
เอาไปเอาลูกใหม่ครับ
แล้วจะดีเลย
เหรอ นี่ไง Plawan Plawan ครับนี่ไง Plawan ลูกโต Plawan
ลูกโป่งเหรอ
ลูกโตมากเลยเนี่ย ว้าว
จะเป็นมาให้น้องโฮด้วย อีกอันนึง
นี่ Plawan เก็บสตรอเบอรี่วันนี้
เราได้เยอะเลยแล้วฟองได้เยอะเลย
ไหนของพี่ฮบ ว้าว
โอ้โหมาโหเขาเขาได้ไหนที่สี่ไหน
ว้าวของ Plawan ก็ได้เยอะเลย
เขาก็ได้เยอะเหมือนกันอีก
ครับครับครับ
พอแล้วมั้ง
อันนี้มันไม่สุก
อันนี้มันน่าใจ
พก จำดีดูเซ่
อันนี้มันไม่สุกครับ นี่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  ว้าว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 
อันนี้จ้ะ
เออ อันนี้มันไม่สุกครับ ไป อันนี้สุกไหม
ไม่จุก
ไม่สุกเราก็ไม่เอาไงครับ
เขาสุกแล้วเยอะเลยแล้วฟองมาดูได้เยอะเลย
เออ ไหนไปดูกับพี่ฮบสิ
เฮ้ย
อันนี้สุกไหม Plawan
อ๋อ
มันไม่สุกลูก
ไม่กลัวตก
ฮะ ไปเดินเดินไปเอากับแม่แม่เก็บตั้งเยอะเลยไปวิ่งไปเอากับแม่
ไอ้ข้ามได้ด้วย
ซื้อแล้วนี่
พี่โฮมจะเต็มถังแล้วพอแล้ว
แล้วคน
ไหนไหนไหนของของของพี่ฮบ
นี่
ไหนดูซิ ว้าว
เออตัวโตเอาก็เอา โอเคพอละ
อ่า
ประมาณดูได้เยอะเลย
พอแล้วพอแล้ว
ไป
ไปไปไป
เหลือตังค์เข้าไหวไหม
อีกอันหนึ่ง
ไป ไหนของ Plawan โหได้เยอะมากเลยไหนของพี่โฮปครับ
นี่
โอ
พอแล้วพอ้แล้วพอแล
เยอะเยอะเย้อะเยอะ
ว
ไปไปพอพอ
จะไป
ไหน ดึงก็ดึง
น้องโฮมมาเก็บให้ดีลูก
พอแล้วพอแล้ว
ไร่สตรอเบอรี่แถวแถวเขาปัก
พอแล
ธง้ชัย
ว
เขาได้เยอะเลยนะป๋อง
ครับผม
ปลาว่า
เนี่ย โอ้ ลูกแดงน่ากินเลย
เอาเอาเอา
ไปไปพอ
ฮะ
อ่ะ
มันช้ำอ่ะ
โอ้หกหกดิ่งแล้วดอกหนึ่งหมดจ้ะ
โอ้ ปะปะ
กลับกลับ เอาอีกก็ได้ พอแล้วลูกพอแล้วไปไป
Plawan สนุกเลยเก็บสตรอเบอรี่
สนุกไหมครับ
สนุกไหมไหนมาดูซิหันหันมาดูกล้องสนุกไหม สนุกไหมครับ ชอบไหม
แล้วมาแล้ว
ชอบไหมครับ Plawan ชอบไหม โอ้โหดูจะกินเลยอ่ะชอบไหม
เราไปสร้างน้ำหนัก
ไป
ดูดีๆดูดีๆ
ไปถือไปถือไปหาพี่โฮปไปไปชั่งน้ำหนัก อยู่ติดถนนเลย วาวด้า สตรอเบอรี่ อยู่ปักธงชัย ใหญ่มาก สตรอเบอรี่ไร่สตรอเบอรี่ใหญ่มาก ไหนเอาสตรอเบอรี่ไปชั่งซิของ Plawan จะได้เท่าไหร่ อ่า
ของพี่โฮปเยอะมาก
อันนี้สามขีดกว่าเดี๋ยวคิดให้สามขีดแล้วกัน
เท่าไหร่คะ
อ่า
ขีดละ
ขีดละห้าสิบค่ะนี่เป็นร้อยห้า
อ๋อโอเค ล้างก่อนได้ไหม
ได้ค่ะ
นี่เหรอน้ำล้าง
เดี๋ยวตักน้ำ
เอาเอาล้างก่อนแล้วค่อยใส่ของ
อะไรอ่ะ
เอาไป
ไหน พี่ฮก โอ้โห เก็บสตรอเบอรี่
เอามาเก็บ เอามาเก็บ
ไหนให้ Plawan พายสิ
เอาให้สะพานสะพาน
สะพายกระเป๋า เก็บสตรอเบอรี่
เอาไหม
เขาสนใจพี่
ไม่เอา
ไม่ชอบอ่ะ
โอ้โอ้ อย่าขยับขยับ
ไม่ลูกเล็ก
เดี๋ยว เอา bye bye เร็ว bye bye ไหนชูสองนิ้วด้วย Plawan <laughs> bye bye วันนี้มาเที่ยวไร่สตรอเบอรี่ ฝากกดไลค์ กดติดตามน้อง Plawan ด้วยครับ
กดไลค์ให้นะครับด้วย
กดไลค์ให้น้องฮบด้วยนะครับ บ๊ายบาย